ก็เอาแต่หลังแรกเลย
นะครับ
แล้วก็ลากไปพู้นแล้ว โอ้ข้อ3 โล3 โลขึ้นตัวนี้ น่าแซ่บนะครับ ใส่ปลาตองกายนี่สุดยอดเลยเดะนี่ สวัสดีตอนเช้าๆครับในเวลาหายามเบ็ดนะ เวลา6 โมงเช้าครับ
นะ
6 โมงตรง
ไป
บักหอย <laughs> ไปเอา
โอ้ป่านอกได้มันกินให้เรียบเว้ย มันฮอดเบ็ดก็มีค่าเบ็ดฮอดบดก็มีเลย ระยะมันใส่ฮอดเบ็ดอยู่นั่นแหละ
เรียกกันครับ
เบิดแอดแลนด์ด้วยวันนี้ <laughs> โอ้
ตุสิทธิ์เพิ่นบ่ได้ใส่เบ็ดครับมื้อนี้เพิ่นไปใส่มองเนาะเรา มีแต่เราแหละใส่เบ็ดมื้อนี้ เบิ่งครับยามเบ็ด จะเป็นจั่งใดเนาะ ยามในป่าก่อนครับในป่าเราใส่ไว้เผือกหนึ่งเนาะ ข้างนอกอีกสองครับเผือกจมในป่าเราใส่แบบจมบ่ได้เราก็ใส่แบบ จะลอยครับลอยผิวน้ำ ดูนำกันครับมื้อนี้จะเป็นจั่งใด แก้มือหลายรอบแล้ว มันจะคือบ่ เปลี่ยนทั้งเบ็ดเปลี่ยนทั้งเหยื่อเปลี่ยนทั้งวิธีการใส่ครับ เฮ้ยหลังแรกก็เอาแล้วครับ โอ้ตัวใส่บ่ใหญ่ปานใด ตัวน้อย <laughs> ก็เอาแต่หลังแรกเลย ประมาณโลได้อยู่ดอก ถึกหลังแรกหลังอื่นบ่ถึกเลย <laughs> โอ้สวยสวยสวย
เออ ฮอดฮอดฮอด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเตะถือก่อน
จับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้มันขึ้นมากัน โอ้ริมริมปากนึงพอ ริมริมปากริมริมปาก
จะเข้าจะเข้า
โอ้โห
รีบปากแม่
ริมปากอันตรายเลยนิดนึง
ถึงว่า
ครับ
ถึง
เอาคือบ่เอาอันนั้นมาใส่ ใส่ถุงนี้เลย มานตัวแรกครับ เผือกนี่ ถือตัวแรกแล้วตัวอื่นหายไปเลย <laughs> มันจะพาตัวอื่นลากไปเกาะนำใบนั่นใบอันนี้ครับ
หายเลยเด้อ
แล้วก็ ถ้าเกิดเบ็ดมันจมลงคักๆเหยื่อมันก็ตายเนาะ ต่อไข่เนี่ยมันถือกัน
รั่ว
ถือริมๆแต่ว่าหั้นถือแบบหลุดจุดที่มันหลุดออกยากครับว่าซั่น บ่ได้ตัวเดะตัวนี้ มาตัวแรกครับลุ้นกันต่อเนาะ มีขี้เหยื่อเห็นไหม เป็นตาอยู่บ่เอ้า
บ่แน่คือกัน
บ่แน่เนาะ มีโอกาสอยู่พ่อโอ้ คือบ่ดิ้น <laughs> หลังใด โอ้หลังนี่ล่ะโอ้ย้านไปแล้วอยู่พ่อ เบ็ดขาดวะ
ไปละ
โอ้
ทางใดล่ะ
บ่มีจักหลังเลยหลังนั้นนำพ่อน่ะ นั่นน่ะ
แม่นหลังนี้น่ะ โอ้ยเสียดายเด้
จมมิดเลย
มันเจ็ด
ลายแบงแซงเลย เดี๋ยวตะเกียด
ลาแปลงแสงเลย
โอ้ ต้องเอาเบ็ดดวงใหญ่กว่านี้เด้ บ่ได้การละ ปลาหลุดดูแล้วมันก็ บ่กินเบ็ดเด้ครับเดี๋ยวนะ <laughs> ต่อครับ
เวลาแปลงแสง เนี่ยเลย เพียงบ่
เก่ง ปลาตัวใหญ่มันยุบยุบแล้ว หลายเหยื่อบ่คันหล่อนครับ มันก็ เป็นจั่งซี้ประจำอยู่แล้วมันมีใบอันนี้มา ปกเหยื่อครับ เหยื่อมันก็จะพันนำใบไม้ใบหยัง มันขึ้นหายใจบ่ได้ก็ตายเดะครับ ก็ตายปลาก็บ่กิน แล้วครับ
บุบ
ได้ตัวเดียว <laughs> เผือกบักยาวได้ตัวเดียว ไปต่อครับ เผือก ในป่าเราได้มาตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไป เผือก ที่อยู่นอกๆโล่งๆลองเบิ่งครับ
เออบรรยากาศจั่งซี้ถ่ายไปเรื่อยๆอยู่
เป็นจั่งใด
บัวกำลังบานยามมื้อเช้างาม หมอกนัวๆจักหน่อยครับ ปลาขึ้นทางนี้บ่น้อปลา
เปียกๆอยู่ พายเรือยาวไปเลย มันเห็นเรามันจะตื่นดอก <laughs> ปลาเข็ง <laughs> เข็งดิน <laughs> ดินแห้งๆเลยปลาเข็งก็ได้ ฟุบ
อ๋อ
ยัง อ่ะเผือกสุดท้ายเราครับ เป็นจั่งใดเนาะคือเงียบแท้เนาะ
อืม
เด็ดตาย
อืม
<laughs> แก
โอ้โหนี่
โอ้ขึ้นบักใหญ่เลยครับ โอ้มันมากินริมนี่ตลอดเลย
แท้ของแท้เลย
อ๋อว่ามันจะบ่ถูกครับเงียบๆโอ้มาใกล้ๆก่อนมันค่อยดิ้นมันเมื่อยเนาะ ดิ้นเบิดคืนโอ้โหใหญ่เติบเดะพ่อนี่ ใหญ่ๆๆ โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่คักอยู่พู้นนะครับตัว เดี๋ยวพ่อโอ้ย เอามาแต่เหยียด ยกให้
นี่นะครับ
แล้วก็ลากไปพู้นแล้ว โอ้พ่อ3 โล3 โลขึ้นตัวนี้ <laughs>
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ อ๋อ ดึกบ่
ลึกบ่
ดึกสิโจมมาเด้อ
ฮะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้ริมๆ ขาดได้เดะนี่ <laughs> พ่อตักเอารถ
มันอยู่มินโพด
โอ้โห3 โลครับตัวนี้3 โลอัพ
โอ้ยน้อยเดียว
<laughs> มินคักแต่ว่าถือจุดแข็งอยู่
โฟกัสอยู่
เงียบเบิดเลยบัดทีนี้ถือ <laughs> เอาตัวเดียวขึ้นซุมอื่นเงียบเบิดเลย
เห็นอยู่พุ่น
ฮะ
อยู่ไกลพุ่น เห็นยิบอยู่ โอ้ยเด็ด
ว่าแม่นบ่ถืกบ่ดิ้นเลยคันเราบ่มาใกล้
โอ้โหมัน
<laughs> มื้อละตัวสองตัว มันถือว่าดีเลยครับนี่
ความจริงนี่ไม่ยอมดิ้นเลยเว้ย
ไปต่อครับเผื่อมัน โชคดีพอจักตัว <laughs>
ต่อ เบ็ดยัง นี่ยังเบ็ดอยู่ มันก็มาติดตามตลอดเลย นะตุ่มยังอยู่แล้วปั๊บหรอ
เงียบเลย มันเป็นหยัง
มันดุ่มอยู่
มันบ่ดิ้นน่ะ พอมัดหัวมันจมมันก็เงื่องตัว
เหยื่อยัง
เบิดแล้วครับ
<laughs> หมดเลย
มื้อละสองตัวเรา
มาสองตัว
<laughs> ปลาหนองเนาะ มันถูกหลายอยู่เดะครับแต่ว่าเบ็ดมันกลาง
กลาง
แสดงว่ามันตัวใหญ่อยู่ถูกในป่านะเราเอาบ่ได้จักเทื่อครับเบ็ดกลางเบิด
แก้แค้นวิธีใดบ้าง แก้
เปลี่ยนเบ็ดใหม่เท่านั้นล่ะ
เบ็ดใหม่ เบ็ดเฮาใส่หมูได้ยังว่าถึง
<laughs> เบ็ดกลางปลามันก็เก็บปากไปพอสมควรแล้วใส่อีกมันก็คงสิบ่ค่อยกินดอก ต้องท่าระยะเว้นระยะไป
ต้องเว้นระยะเนาะ
เอามื้อนี้ตัวหนึ่งตัวโลหนึ่งเนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่งก็3 โลอัพอยู่นะ เดี๋ยว ประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับเก็บ ของ ขึ้นฝั่งก่อน เบ็ดเราเหยื่อยังเหลือเราถิ้มไว้นี่ล่ะ ปลายามมื้อวันมันจะมีปลากระสูบมากินครับ
เออนี่มันปกติอยู่ แต่ว่าถ้ามันบ่ปกตินี่ขึ้นไปรถนก
ไอ้อุครับ ไอ้อุครับ
พ่อก็เลย โอเค2,000
เออไอ้อุ่นเจอ
ยามสิส่วนไปอุดรบางงานว่า
โอ้มีคนอยากเข้าเครื่องบินจะไปที่ไหนคะ ไปที่ลำบากจากกูที่เหรอคะ
มันว่าคือยายเบิ่งดู
แต่ตังค่ะ ไม่เช็คอิน
หน่อยๆก็ย่านยาดาเนาะ
เพื่อนของ
มื้อนี้เราจะ เอาปลากายตัวน้อยเนาะ ตัวน้อยนี่ได้โลครึ่งครับ <laughs> ตีไปโลหนึ่งได้โลครึ่งตัวใหญ่ได้3 โล 1 ขีดเนาะครับ ตามที่คิดไว้เนาะเพราะว่าเคยได้อยู่ครับตัว3 โล 1 ขีดซ้ำกันเลยล่ะ ก็ เอาก้างกับหัวนะครับมาต้มเนาะแล้วก็เนื้อพอจะลาบครับ ลาบสู่น้ากินมื้อนี้พากันไป ขนอ้อยนะครับในช่วงกลางวัน ก็เลยมากินลาบในช่วงแลงครับ
บอที่สองเชิญ ถ้าคุณเย็นมือคุณวางน้ำได้เลยนะคะเพราะมันเป็น
เออนั่นแล้วจะก่อนเถอะค่ะ เครื่องบินกำลังจะบินแล้วตอมเข้าไปทะเลเลย
ไม่ แม่ลาเป็น บอยแม่ลาเป็นแอร์โฮสเตสแรงหัวจะไม่กระแทกพื้นตาย
หัว
เฮาว่าแม่นปลาปีหมอมันบ่แม่นแต่
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ไปทะเลค่ะไปทะเลโอ้โอ้ไม่ใช่ไปภูเขาค่ะพูด ไปภูเขาใช่ไหมคะไป
ทะเล
กรุณาคาดเข็มขัดลีนิภัยนะคะ
ไปทะเลและภูเขา ตอมตอม ตอมอะตอมก็พูดไปทะเลและภูเขาข้าตัว ไปทะเลและภูเขา
โอเค ฉันจะ
ทะเลกับภูเขาอยู่น้ำกันก็มีลูก
โอเคฉันจะพาขับไปแล้วนะตามไหมคะ
มา ไปเฮ็ดเบิกจุด แต่ว่าเปลี่ยนเจ้าเฮ็ดนี่สิดีดิล่ะไปเฮ็ดอยู่บ่เซาเนาะ
อือฮึน่าเฮ็ด
ตัวนี้ใส่ให้มัน บดพริกป่นให้ละเอียดจักหน่อย สุก
เล่าเขามาหาว่าไงดีเนาะ
ได้ให้หยัง
น้ำสุกบุเลี้ยวลวกสุกแล้ว
ผู้ซอยคุก
ช่วยกันช่วย
เมียหลายครับ <laughs> ช่วยกัน
จักโลนไง
เด้มันต้องเฮ็ดให้มันสุก แล้วก็เหนียวพร้อม
ขั่ว
หัวหอมๆมั่งนะ
แบบสุกนี่มันแซ่บสิเนาะ
เอาตำอีก
ยังเอาไปกินใส่
กระดูกนี้นะ
ลาบเหนียวอร่อยอร่อย ลาบเหนียว เหนียวสุก
ใส่หอม
ผม
เสียงไว้ก่อน
แล้วผมจะลดไปอีกจักหน่อยนะครับ
ของเสียบ
คือหยัง
ได้
ใส่พุ่ง นี่
น่าแซ่บนะครับใส่ปลาตองกายนี่สุดยอดเลยเด้นี่
ได้อีก
เลดี้
ใส่หมู
เออสินี่เราก็กิน
เด็กหน่อยไปทางไหนบัด
สร้างเขาเถอะ หาสองก่อน
แม่ทำอะไร
อ่ะกินข้าวนำกันครับเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาลาบ
แนะนำกันครับ
ลาบปลาตองไก่
ปลาไก่
แม่จะเอาไปหมกน้ำส่วนหนึ่งนะครับ ก็ หมกใส่ใบตองนี่ให้มันสุก
อ่อนตัว
ที่จริงนี่ลาบเหนียวมันก็สุกแล้วแหละเนาะเพราะเฮาลวกด้วยน้ำแบบ
เอาใส่ยอดผักกระเดา กระเดาไหมโอ้สุดยอดเลย
น้ำครับส่วน
ครับขอแรงเด้อ
ครับ
ขอแรงกันครับ
เอาพวกเขามาหาพ่อแม่ใช่
ไม่ค่อยไหลยังเครือเปาะ คือขึ้นก็ว่าได้
ปลาที่ได้เนาะปลาสองตัวครับเราเอาตัวน้อยมาเฮ็ดเนาะตัวใหญ่แม่ก็จะเอาไปเฮ็ดขายนำครับ แต่มื้อนี้ก็ถือว่า พอได้กินอยู่เนาะไปใส่ยามใดก็ได้เทื่อละสองตัวสามตัวอยู่ครับ ถือว่าดีอยู่ในช่วงอากาศ กำลังหนาวเข้าฤดูหนาวแล้วปลาก็ยังกินเบ็ดอยู่เนาะ มื้อนี้ก็ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวน้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ